สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกบนะครับ ห่าง ไปนานเลยนะครับผมก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ไม่ได้มาทำคลิปให้กับพี่ๆได้ชมกันนะ ก็ยังมีไลฟ์สดอยู่นะครับ ยังมีไลฟ์สดอยู่นะเพราะถ้าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมใน ไลฟ์สดของผมได้นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนรู้กันในเรื่องของกลยุทธ์ Pullback Trading กันนะครับผมว่าเราจะมา ทำกำไรในตัวกลยุทธ์แบบนี้ยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะมาวาดรูปเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับว่า เทคนิคตัว Pullback Trading เนี่ยมันคือยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว Breakout อะครับตัวเนี้ย กลยุทธ์ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ Breakout นะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะวาดให้ดูก็คือ สมมุติว่ามันเป็นเทรนนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นนะ เทรนขาขึ้นคืออะไรครับที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เทรนขาขึ้นคือจุดสูงสุดมีการยกตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดก็จะมีการยกตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะอย่างนี้นะเราจะเรียกว่าเป็นเทรนขาขึ้นส่วนเทรนขาลง มันก็จะตรงกันข้ามกันนะครับจุดสูงสุดเนี่ยจะมีการลดตัวต่ำลงนะครับแล้วก็ จุดต่ำสุดก็จะลดตัวต่ำลงเช่นเดียวกันนะครับอย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าตัว Breakout มันคืออะไรนะ Breakout คืออะไร สมมุติว่าราคามีการขึ้นไปใช่ไหมครับ และมีการย่อตัวลงมานะครับจะย่อมาถึงเมื่อไหร่อันนี้เราไม่ทราบ อาจจะย่อมาถึงตรงนี้ หรือจะย่อมาถึงตรงนี้ นะครับ ตัวย่อมาเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะย่อมาถึงเมื่อไหร่นะ แต่ ถ้ามันมีการย่อตัวลงมาเนี่ย นะครับย่อตัวลงมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นปกตินะครับ การเล่น Breakout อ่ะคือราคาเนี่ย เมื่อมันมีการทะลุตัว high ก่อนหน้านะครับ เมื่อมันมีการทะลุตัว high ก่อนหน้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าเทรดได้เลยนะครับเราสามารถเข้าเทรดได้เลยโดยการจะดูนะครับที่แท่งเทียนเนาะ นะครับแท่งเทียนที่มันมีการทะลุนะครับ ทะลุอย่างนี้นะ ทะลุ high ก่อนหน้าอย่างนี้นะครับผมเนี่ยหลังจากจบแท่งนะครับ หลังจากจบแท่งเนี่ยเราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับเข้าออเดอร์ buy นะครับอย่างนี้นะ อันนี้เป็นในกรณีในฝั่งขา buy นะในฝั่งขา buy เราจะเข้าเทรดแบบนี้แต่ถ้าเป็น กลยุทธ์ Pullback Trading เนี่ย มันจะมีเทคนิค เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันจะมีเทคนิคเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ เมื่อมีการทะลุ ตัว high ก่อนหน้าไปแล้วนะครับ มีการทะลุตัว high ก่อนหน้าไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะยังไม่เข้าเทรดในทันทีนะครับ เพราะถ้าเราเข้าเทรดในทันทีนั่นหมายความว่าเราจะเข้าเทรดโดยการใช้กลยุทธ์ Breakout นะครับ ถ้าเราจะเข้าเทรดทันทีเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์ Breakout แต่กลยุทธ์ Pullback Trading เนี่ย มันคือการรอให้ราคามันมีการลงมาทดสอบนะครับ ลงมาทดสอบเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมาเป๊ะๆตรงบริเวณนี้นะ เพราะอะไรครับบางทีนะครับ ตรงนี้ จากเดิมนะครับที่เป็นแนวต้าน จากเดิมที่เป็นแนวต้าน มันจะกลายเป็นแนวรับโดยปริยายนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ย ทีนี้นะครับ เมื่อราคามันลงมานะครับ มันย่อลงมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันย่อแค่ไหนมันย่อแค่นี้ก็ได้ หรือมันย่อลงมาถึงตรงเส้นตรงนี้ ตรงเป็นแนวรับตรงนี้ก็ได้ หรือมันจะย่อลงถึงตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเรื่องของการย่อเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราไม่ต้องสนใจ เราจะสนใจก็ต่อเมื่อ มันย่อลงมาแล้ว แล้วมันมีแท่งกลับตัว มันมีแท่งกลับตัวนะครับ มีแท่งกลับตัว สมมุตินะ อันนี้ผมเทรดในฝั่งขาขึ้นนะครับ มีการทะลุ high ทะลุ high ก่อนหน้านะครับ ทะลุ high ก่อนหน้าเราจะมองฝั่ง buy เป็นหลักนะ เราจะมองฝั่ง buy เป็นหลัก สมมติว่าราคา ขึ้นไปใช่ไหม แล้วมีการย่อลงมานะย่อลงมาเสร็จปุ๊บ วาดให้ดูนะ นี่นะครับ มีการย่อลงมาอย่างนี้นะ ย่อลงมาเสร็จปุ๊บเลย เสร็จแล้วพอมีแท่งกลับตัวนะครับ พอมีแท่งกลับตัวเนี่ย มีแท่งกลับตัวแบบนี้ปุ๊บหนึ่งแท่งนะครับหนึ่งแท่งก็พอ อันนี้ใช้แค่หนึ่งแท่งก็พอ นะครับ เราสามารถเปิดออเดอร์ buy หลังจากจบแท่งตัวนี้ได้เลยนะ เปิดออเดอร์ buy หลังจากจบแท่งตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วดูว่าแท่งต่อไปมันยังขึ้นต่อไหมนะครับ แล้วดูว่าแท่งต่อไปมันจะขึ้นต่อไหมนะครับผมโดยสังเกตตรงด้านข้างนะครับ จุดที่เป็น จุดสูงสุดตรงนี้ ถือเป็นจุดแนวต้านนะครับ ดูว่าราคาที่แท่งต่อไปเนี่ย มันมาถึงแนวต้านแล้วมันมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ มันมีปฏิกิริยายังไงในการที่ราคาขึ้นไปถึงแนวต้านนะถ้าสมมติว่ามันขึ้นไปถึงแนวต้านปุ๊บ มันชนนะครับ มันชนแล้วมีการทะลุนะครับ แบบนี้นะ ทะลุอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็ สามารถถือออเดอร์ต่อได้นะ สามารถถือออเดอร์ต่อได้ โดยบางทีราคามันก็จะขึ้นต่อให้เราแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ราคานะครับ มันขึ้นไปถึงแนวต้านนะครับ มันขึ้นไปถึงแนวต้าน แล้วมันไม่มีการทะลุ มันไม่มีการทะลุแบบนี้นะ อย่างแรกเลย ถ้าสมมติว่าเข้าออเดอร์ตรงแท่งนี้ใช่ไหม อย่างแรกเลยถ้าปิดแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปิดออเดอร์ไปก่อน ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ ถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับ ในกรณีอย่างเงี้ย ให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ ไม่ต้องโลกสวยนะครับ ไม่ต้องถือยาวนะครับ เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าแท่งต่อไปเนี่ย มันอาจจะไม่ขึ้นให้เรานะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ย แทนที่เราจะได้กำไรจากการเข้าออเดอร์ตรงจุดนี้นะครับ กลายเป็นว่าเราขาดทุนแล้วนะครับ อย่างนี้นะ แต่ถ้าเราทนถือต่อไปเนี่ย บางทีราคามันลงมาอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าคนที่ เปิดออเดอร์ล็อตหนักๆ เปิดออเดอร์ล็อตเยอะๆอย่างเงี้ย ลงมาแค่แท่งสองแท่งอย่างเงี้ย ก็ล้างพอร์ตได้เลยนะอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำอย่างนี้นะ เพราะว่า เรา เทรดตัวเนี้ยเรามาหวังตรง ส่วนต่างของราคานะครับ กำไรจากส่วนต่างของราคา เราไม่ได้ว่าเน้นถือยาวอะไรมากมายนะครับ ไม่ใช่หุ้นนะครับ หุ้นเนี่ยมันเป็นการเน้นถือยาว แต่ว่า Forex เนี่ยมันไม่ใช่นะ Forex มันไม่ใช่เรื่องการถือยาวนะ การถือยาวมันถือได้นะครับ ไม่ใช่ว่าถือไม่ได้ มันถือได้ แต่ว่า มันสำหรับคนที่มีทุนเยอะๆนะครับ สำหรับคนที่มีทุนเยอะๆเท่านั้นที่จะสามารถถือยาวได้นะครับ ผมอย่างนี้นะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ทางที่ดีนะครับ ผมเก็บกำไรไปก่อนนะครับ ถ้าราคามาชนแนวต้านตรงนี้ ตรงบริเวณที่เป็นแนวต้านตรงนี้ พยายามเก็บกำไรไปก่อนนะครับ จะมากจะน้อยมันก็คือกำไรนะครับ จะมากจะน้อยมันก็คือกำไรนะครับ เก็บกำไรไปก่อนเนาะ ไม่ถือยาวนะครับ ไม่เน้น ไม่ทนถือนะครับผม อย่าดื้อถือนะครับ อย่าดื้อถือนะครับ ทีนี้ ตัวไอ้เนี่ย กลยุทธ์ตัวนี้คือแบบนี้ การทำกำไรเนี่ยคือมันจะไม่ ที่ผมเคยสอนอยู่นะครับ ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าโดยปกตินะครับ ที่ผมจะสอนเนี่ยผมว่าผมจะสอนเรื่องของ แนวรับแนวต้านถูกไหมครับ ราคามันขึ้นไปชนนะครับโดยปกติถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะ เห็นราคา ขึ้นไปชนแล้วอย่างเงี้ย ไปชนแล้วอย่างเงี้ย ก็ อาจจะเปิด sell ลงมาได้เลยนะครับ อาจจะเปิด sell ลงมาได้เลยหลังจากจบแท่งหนึ่งที่บริเวณแนวต้านนะครับอย่างนี้นะถ้าปิดอย่างนี้ก็บางคนก็อาจจะ จบปุ๊บแล้วก็อาจจะเปิด sell ลงมาอย่างเงี้ยเปิด sell ลงมาอย่างนี้ เปิด sell ลงมาอย่างนี้เนาะแต่เป็นผมถ้าเป็นผมไม่นะครับ เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าพอดีมันปิดชนแนวต้านอย่างเงี้ย ชนแนวต้านอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวแท่งต่อไปมันอาจจะย่อหลอกขึ้นไปนะครับเนี่ยก็คือในแท่งเนี้ยมันย่อหลอกก็จริงนะครับ มันย่อหลอกเนาะแล้วพอแท่งต่อไปมันขึ้นมาอย่างเงี้ย จากเดิมที่เข้า sell ตรงบริเวณเนี้ยนะครับกลายเป็นขาดทุนนะครับ กลายเป็นขาดทุนนะครับอย่างนี้เนาะ คือ ถ้าเป็นผมนะผมจะแนะนำให้รออีกหนึ่งแท่งนะครับโดยปกตินะครับโดยปกติจะให้รออีกหนึ่งแท่งนะครับ แล้วค่อยเข้าออเดอร์ตรงแท่งที่2นะครับอย่างนี้เนาะ นะครับเป็นอย่างนี้ มันจะแตกต่างกับตัวกลยุทธ์ของ pullback นะครับ แตกต่างกับตัวกลยุทธ์ของ pullback ที่เราจะรอแค่แท่งเดียวนะครับ เราจะรอแค่แท่งเดียวนะครับถ้าเป็นกลยุทธ์ของ pullback นะครับแต่ถ้าเป็นกลยุทธ์ของผมเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราคามันขึ้นไปถึงแนวต้านหรือว่าลงมาถึงแนวรับอย่างเงี้ย ลงมาถึงแนวรับแบบนี้นะครับแล้ว พอมีแท่งเทียนกลับตัวอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะ ผมจะยังไม่เข้านะผมยังไม่เข้าผมจะเข้าที่แท่งที่2นะ ผมจะเข้าที่แท่งที่2นะครับอย่างนี้นะเข้าตรงแท่งนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักการทั่วๆไปที่ใช้แนวรับแนวต้าน ผมจะสอนแบบนี้นะครับ ผมจะสอนการเข้าออเดอร์แบบนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็น pullback เนี่ย ลงมาถึงเมื่อไหร่นะครับ คือมันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยสมมติตรงนี้เป็นแนวต้านเนาะมันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่นี่เราไม่รู้อ่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันมีการย่อลงมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการย่อลงมานะครับย่อลงมาเนาะ อย่างนี้นะ ย่อลงมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเล็งตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะจากเดิมที่เป็นแนวต้านนะครับจะกลายเป็นแนวรับเนาะ เรามาเล็งตรงนี้ไว้นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีแท่งเทียนเป็น แท่งกลับตัวนะ เป็นแท่งกลับตัวอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นะเราสามารถเปิด buy หลังจากจบแท่งได้เลยนะครับ เปิด buy หลังจากจบแท่งได้เลยนะครับแล้วเราจะเอากำไรมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ บางคนก็เก็บกำไรสั้นๆก็อาจจะเอาสักแท่งนึงอย่างเงี้ย แท่งนึงพอขึ้นปุ๊บก็ปิดอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะโลภนิดนึงก็อาจจะรอสักแท่งนึงอย่างเงี้ยก็ ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแล้วก็ปิดบริเวณแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้เนาะ นะครับ คือแล้วแต่บุคคลนะครับอันนี้ผมไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะออกตรงบริเวณไหนจะปิดกำไรตรงบริเวณไหนอันนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะออกหรือว่าปิดกำไรตรงบริเวณไหนนะครับอันนี้เราไม่ได้มีการว่า fix ว่าจะต้องออกตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นกำไรก็คือกำไรนะครับ กำไรก็คือกำไรเนาะอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้นะครับเข้าใจอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราผมจะพามาดูเรื่องของกราฟจริงกันบ้างนะครับ มาดูกราฟจริงกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปดูนะอันนี้ผม ยกตัวอย่างที่ time frame H4 นะครับ จริงๆกลยุทธ์ตัวนี้มันใช้ตั้งแต่ time frame H1 ขึ้นไปอะครับ time frame H1 ขึ้นไปนะครับถามว่า time frame สั้นลงมาของ M30 M15 ใช้ได้ไหมนะครับจริงๆมันก็ใช้ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะ มีความเสี่ยงเรื่องของการแกว่งราคานะ มีความเสี่ยงเรื่องของการแกว่งของราคาที่มันอาจจะยังไม่ค่อย เสถียรเท่าไหร่ เนาะอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นตั้งแต่ time frame H1 H4 ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะเสถียรมากกว่านะครับจะเสถียรมากกว่าแล้วผมเลื่อนไปนะสมมติผมเลื่อนไปอย่างเงี้ย เลื่อนไปอย่างเงี้ย เลื่อนไป เราจะมาหานะครับตรงบริเวณที่เราจะเล่นเป็นกลยุทธ์ pullback นะครับ เจอแล้วตรงนี้ นะครับ พี่เห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยววัดให้ดูก่อนนะ ราคาขึ้นมานะครับราคาขึ้นมาเนาะขึ้นมาเสร็จปุ๊บการย่อ เนี่ย ตรงบริเวณนี้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวตกก่อนนะ ให้ดู ชัดๆเลย นะครับตรงบริเวณนี้เป็นแนวต้านถูกไหม บริเวณนี้เป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านแล้วราคามันมีการทะลุขึ้นไปนะครับถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยกลยุทธ์ breakout กลยุทธ์ breakout มันจะเข้าทันทีนะครับมันจะเข้าออเดอร์ทันทีหลังจากจบแท่งก็คือแท่งนี้ เห็นแท่งนี้ไหมครับ แท่งนี้ มีการปิดเหนือแนวต้านขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมเราจะเข้าทันทีนะครับจะเข้าเทรดทันทีนี่อันนี้คือการเทรดในกลยุทธ์ breakout นะครับแต่ถ้าเป็น pullback เนี่ยมันจะไม่ใช่นะ Pullback มันจะไม่ใช่นะ Pullback เนี่ยมันจะต้องรอให้มันขึ้นไปก่อนจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ที่เราไม่ทราบนะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ที่เราไม่ทราบ เราจะรอให้มันย่อตัวลงมานะย่อตัวลงมาเสร็จปุ๊บ ย่อเสร็จปุ๊บแล้วเกิดแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะ เกิดแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะ แล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นะครับผมแล้วตัวอย่างนี้นะ ตัวอย่างนี้นะ เห็นแท่งนี้ไหมครับ เนี่ยลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นแท่งแดงๆนี่แท่งแดงๆนี่เนาะ ลงมาเสร็จปุ๊บเป็นสีเขียวตรงนี้ใช่ไหม พอจบแท่งปุ๊บ นะครับ พอจบแท่งปุ๊บเราก็เปิด buy ทันทีนะ เราก็เปิด buy ทันทีอาจจะเก็บกำไรสั้นๆก็ได้สักแท่งสองแท่งก็ได้นะครับผมแล้วก็ อาจจะมาออกตรงบริเวณแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ย เนี่ย ออกตรงนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ ก็ไม่ว่ากัน ตามความพอใจของแต่ละคนนะที่เราไม่ได้ว่า บังคับว่าจะต้องออกตรงนี้อะไรอย่างนี้นะ พอใจในกำไรแค่ไหนก็ปิด อย่าพยายามโลภอย่าพยายามโลภนะ อย่าโลภถ้าโลภไปก็ไม่ดีถ้าโลภก็ไม่ดีเนาะ ทีนี้นะครับมาดูตัวอย่างกันต่อเนาะนี่เห็นไหม ตรงนี้ แนวต้าน ราคาเบรกทะลุขึ้นไป ถ้าเป็น breakout ก็เข้าตรงนี้นะ ถ้าเป็น breakout ก็เข้าตรงนี้แต่ว่า pullback ไม่ใช่นะครับ pullback ก็จะต้องรอให้ราคามันขึ้นไปก่อนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แหละ แล้วมันก็ย่อลงมา ย่อลงมาเสร็จปุ๊บ ย่อมาแล้วเนาะ ย่อมาแล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เกิดแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ ที่ถึงแท่งอย่างเงี้ย เราก็ สามารถเปิด buy ได้เลยนะ สามารถเปิด buy ได้เลยหลังจากจบแท่งตรงนี้นะก็เปิด buy แล้วก็มาออกตรงบริเวณแนวต้านก็ได้นะครับออกตรงบริเวณแนวต้านก็ได้นะครับผมอย่างนี้นะก็กำไร ผมบอกไว้ก่อนนะ เทคนิคตัวนี้บางทีมันก็ไม่ได้ผลนะ คือผมพูดตรงๆนะครับผมไม่ได้มาพูดว่าเอาโลกสวยอะไรนะครับเทคนิคตัวนี้บางทีมันก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า อะไร เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างที่มันไม่ได้ผลนะ แต่มันก็มีอ่ะผมมันก็มีแต่มันอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ อ่ะเนี่ย ไม่ต้องดูไกลมาก ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านเห็นไหมครับเป็นแนวต้าน ราคามีการทะลุขึ้นไปนะครับเห็นไหมทะลุไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น breakout จะเข้าตรงนี้นะแต่ pullback ไม่ใช่นะครับ ราคาขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แหละนะ แล้วมีการย่อตัวลงมาย่อตัวลงมาเสร็จปุ๊บพอเกิดแท่งกลับตัวเห็นไหมครับแท่งนี้ เกิดแท่งกลับตัวเสร็จปุ๊บเราก็เข้า buy เข้า buy แล้วเป็นไงครับเนี่ย เห็นไหม เข้า buy เสร็จปุ๊บราคาลงต่อทะลุ คือผมจะบอกได้เลยว่าทุกเทคนิคนะครับ มันไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่มันสามารถใช้งานได้ 100% ผมมักจะย้ำอยู่เสมอนะ ผมมักจะย้ำอยู่เสมอว่าไม่มีเทคนิคไหนที่มันสามารถทำงานได้ 100% นะครับ ถูกต้อง 100% ไม่มีนะครับ ไม่มีเนาะ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเทคนิคที่ผมมาสอนเนี่ยมันจะถูกต้อง 100% ทุกเทคนิคนะครับ ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้กำไรมากกว่าขาดทุนก็เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยกลยุทธ์ pullback เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม กับตัวหนึ่งแท่ง ตัวหนึ่งแท่งเสร็จปุ๊บเราเข้า buy เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ราคาไม่ขึ้นให้นะ ราคาไม่ขึ้นให้ราคาลงมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราตั้ง stop loss ไปที่ตรงเนี้ยถ้าเป็นผมนะ ตั้ง stop loss ไปที่ปลายไส้ของแท่งเทียนที่เราเข้าออเดอร์นะครับ ตรงเนี้ย ปลายไส้ของแท่งเทียนที่เราเข้าออเดอร์นะครับ ก็กิน stop loss ไปนะครับ ไม่นี้ก็ขาดทุนไปนะครับก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย คือมัน เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก็ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน ที่ว่าเราใช้กลยุทธ์ของ pullback ในการเข้ามาเทรดทีมันก็มีให้เรา เสียบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะได้กำไรตลอดนะเช่นแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ดู ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม ราคาทะลุไปแล้วนะครับทะลุไปแล้วเนาะทะลุไปแล้วนะครับ มีการย่อขึ้นไปนะครับย่อขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปแล้ว แล้วเกิดแท่งกลับตัวอย่างเงี้ยก็คือแท่งสีนี้ถูกไหม แท่งสีนี้ถ้าพี่ๆไม่ได้ดูข้างๆนะครับผมถ้าพี่ๆไม่ได้ดูข้างๆตรงเนี้ย ไม่ดูข้างๆตรงเนี้ยนะ แล้วเปิดออเดอร์ sell นะเปิด sell นะหลังจากจบแท่งนี้ที่เข้าเงื่อนไขนะครับที่เข้าเงื่อนไขการเล่นแบบ pullback นะ พอเปิด sell ปุ๊บราคามันก็ลงให้จริงเนี่ยลงให้จริงอยู่ แล้วไม่ได้ปิดกำไรนะครับไม่ได้ปิดกำไรราคาย่อขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ อาจจะตกใจแล้วก็อาจจะปิดขาดทุนไปก็ได้อย่างเงี้ยนะ มันมีหมดนะครับมันมีหมดเนาะนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้กลยุทธ์แบบไหนนะครับในการเข้ามาเทรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็ผมขอฝากไว้นะครับ เรื่องของกลยุทธ์ Pullback Trading นะครับ จริงๆมันใช้ไม่ยากนะครับ มันจะคล้ายๆตัว Breakout แต่เพียงแต่ว่า Breakout เนี่ย เราจะเข้าออเดอร์ทันทีหลังจากที่ราคามีการทะลุขึ้นไปหรือว่าทะลุลงมานะครับ แต่ pullback มันไม่ใช่นะครับ pullback มันไม่ใช่นะครับ pullback เนี่ย เราจะต้องรอให้ราคามีการย่อตัวลงมาก่อน หรือว่ามีการ ขึ้นไปก่อนนะครับผมนะครับ แล้วก็รอให้มันมีแท่งเทียน กลับตัวนะแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นะครับแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการ เทรดโดยใช้กลยุทธ์ pullback นะครับ โอเค ถ้าชอบนะครับถ้าชอบการสอนแบบนี้หรือว่าการพูดแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับก็ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ